สวัสดีทุกคนนะคะ มานั่งคุยกันหลังบ้านนะวันนี้อากาศเย็นๆนะคะ แต่ว่าใกล้จะมืดแล้วโปรออกมาช้าไปนิดนึงมัวแต่ไป จัดการแก้ไข บทความภาษาอังกฤษ <laughs> แหมพูดเป็นบทความเลย เป็น วิดีโอที่โบสอนนักเรียนแต่งเรื่องนะคะ แล้วก็ มี ผิดแกรมมาอยู่นิดนึงนะคะ ไม่ได้ตรวจทานไม่ได้เช็คข้อมูล แล้วก็มี คอมเมนต์ของคนใจดีเขามาทักเอาไว้นะคะ ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็สอบถามมิสเตอร์นะคะ ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจ เรียนรู้ภาษาอังกฤษกันไปดูที่ช่องอิงโอ๊ตนะคะ วันนี้นี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังสองเรื่องนะคะ ใครที่ สนใจฟังป้าโอ๊ตเล่าเรื่องเมาท์มอยต่างๆ กลับมาฟังกันนะคะขอบคุณมากๆ แล้วก็ ใครที่ อยากฟังป้าโอ๊ตเล่าเรื่องนิทานฝรั่งแบบตลกผมบลอนด์แล้วก็มีคติสอนใจแนวฝรั่ง ก็ไปฟังได้ใน playlist นะคะโป๊ตนานๆจะมาเล่าสักทีหนึ่งนะคะ คนฟังหนีหายไปหมดแล้วมั้งเนาะ มีเรื่องอากาศ เรื่องอากาศเนี่ยนะ ตอนอยู่ไทยอ่ะโป๊ตไม่ได้ใส่ใจที่จะเช็คเลยว่าสภาพอากาศแต่ละวันเป็นยังไง เพราะว่าบ้านเราอ่ะ มีแต่ร้อนกับร้อน แล้วก็จะรู้แน่นอนว่าฝนจะตกในฤดูฝนใช่ไหมล่ะ ส่วนที่อเมริกาเนี่ยนะ ประเทศอื่นๆก็คงจะ คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่รู้ข้อมูลแน่นอนนะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยว่าจะรู้เยอะกว่าประเทศอื่นไง แต่ก็ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถจะเช็คได้ในแต่ละวันเลย เช็คอุณหภูมิ พอเช็คอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจก็ต้องโผล่หัวโผล่หน้าและโผล่ตัวเองออกนอกบ้านโป๊ก็จะเปิดหน้าต่างเอาสัมผัสว่าข้างนอกเนี่ยอากาศมันเย็นแค่ไหน อากาศร้อนนี่โป๊ไม่สนใจเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ย เวลาร้อนแต่งตัวยังไงก็ได้ไง แต่เวลาอากาศเริ่มเย็นลงเนี่ย อย่างเริ่มฤดูใบไม้ร่วงเงี้ย ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยฤดูใบไม้ร่วง อุณหภูมิอ่ะ ไม่ได้ต่ำมากเลยนะ อย่างเช่น หกสิบ ฟาเรนไฮต์ หกสิบ ฟาเรนไฮต์ก็ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้ ก็จะเย็นๆแล้วอ่ะ ก็ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้ว แต่บางทีอ่ะ แดดจ้าเลยจ้า แดดจ้าเลย ก็ต้องโผล่หัวโผล่หน้าเปิดหน้าต่างรับลมนะ เพราะแดดจ้าเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่า จะร้อนนะจ๊ะทุกคน แดดจ้านี่ก็หนาวมาแล้วนะ โดยเฉพาะฤดูหนาวนะคะ แล้วมีน้องๆหลายคนถามป้าโอ๊ตว่า ฝนตกไหมบ้านป้าโอ๊ตเนี่ย ที่อเมริกาเนี่ยนะตั้งแต่โอ๊ตอยู่มาเนี่ยไม่มีฤดูฝนนะทุกคนจะมีฤดูหนาวฤดูร้อนใบไม้ร่วงใบไม้ผลิเท่านี้นะคะส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้ฝนตกนั่นคือเหตุการณ์ที่น่ากลัวโบจะกลัวมากพายุเข้าไม่ทอร์นาโดก็เฮอริเคนหรืออื่นใดที่ต้องฟังพยากรณ์อากาศอยู่ทุกๆวันนะนี่แหละก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้คนที่อยู่อเมริกาและต่างประเทศเนี่ยจะต้องเช็คกันนะฤดูหนาวหิมะจะตกพายุหิมะจะมาหรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยต้องเช็คนะเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวหรือเหตุอุทกภัยทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยแต่วันนี้เราไม่เล่าถึงอุทกภัยเพราะเคยพูดเรื่องภัยธรรมชาติไปแล้วนะถ้าสนใจว่าเล่าอะไรไว้ไปฟังนะคะก็คือเวลาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถจะเช็คอากาศของแต่ละวันได้ถ้าเราจะออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขามีบอกอะไรเตือนอะไรเราไว้เลยได้เตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าไงคนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าเพราะเคยไปเที่ยว阿拉斯ก้าครั้งหนึ่งไม่ได้เช็คให้ดีไงคิดว่าไป阿拉斯ก้าฤดูร้อนก็ต้องร้อนไงปรากฏว่าไม่ได้เช็คข้อมูลลึกๆจ้ะ阿拉斯ก้าฤดูร้อนก็เย็นจ้ะไม่ได้เอาเสื้อผ้าที่อุ่นๆเตรียมไปเลยอันนั้นพลาดมากๆเลยนะคะอาจบไปเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะคะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีเพื่อนการมีเพื่อนเนี่ยนะแต่ละคนก็มีการเลือกคบเพื่อนในดุลพินิจของบุคคลแต่ละคนนั่นเองที่แตกต่างกันไปนะพอเราคบเพื่อนแล้วเรารู้จักใครแล้วสักคนหนึ่งเนี่ยความสนิทชิดเชื้อหนิดหนมเนี่ยก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะคนนี้สนิทมากคนนี้สนิทน้อยคนนี้แค่แบบรู้จักผิวเผินหรือใดๆแล้วก็มีคนที่เขาหวังดีกับเราก็ไม่รู้เหมือนกันหวังดีจริงไม่จริงมาเตือนว่าคนที่เธอคบอยู่เนี่ยนะเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเขาไปทำอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นเขาไปพูดลับหลังเธอเขาไปบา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 เราก็อย่าไปพึ่งสรุปด่วนสรุปว่าเขาเป็นเช่นนั้นเพราะเราไม่ได้รู้จักเขาถึงขั้นที่เราลึกซึ้งไงอันนี้นะเพราะถ้าคนที่คบกันมาลึกซึ้งแล้วเนี่ยเราก็จะรู้จักว่าเขาเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะรู้ได้เลยฟันธงได้เลยว่าข้อมูลที่คนนั้นมาบอกเราอะใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าเป็นคนที่เราเพิ่งรู้จักเนี่ยเราก็ฟังไว้คนที่เขาเตือนน่ะก็ดีไงเขาเตือนเราเราจะได้ระวังฟังไว้ระวังตัวถ้าคนที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นกับเราก็ดีไปแต่ถ้าเกิดขึ้นไงเราจะได้รู้ไงอย่างยกตัวอย่างเช่นมีคนมาบอกว่าเฮ้ยแกคนเนี้ย คบไปนานๆอ่ะชอบยืมเงินน่ะแกระวังไว้นะเราก็ยังไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็รู้ไว้พอเขาเริ่มมีแนวโน้มว่าจะเอื้อนเอ่ยเราเงี้ยเราจะได้ตัดบทหรือแก้สถานการณ์ตรงนั้นได้เพราะเรารู้อยู่แล้วไงนะแต่ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราก็ดีไปเพราะว่าการที่เราจะคบใครเนี่ยรู้จักใครเนี่ยใช้เวลาไงกับคนบางคนเนี่ยเขานิสัยไม่ดีในสายตาของอีกคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไม่ดีกับเราก็ได้นะส่วนคนที่เขามาพูดบอกเราเนี่ยเราก็ต้องชั่งใจคือเขาอาจจะหวังดีกับเราจริงเขาอาจจะหวังดีกับเราจริงแล้วเขามีอคติกับคนนั้นหรือเปล่าที่เขามาเตือนเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องมองกลางๆไว้นะแต่ถ้าเขาก็ไม่ได้อคติกับคนนั้นแล้วเขาก็หวังดีกับเราจริงๆแล้วเรื่องที่เขามาเตือนเกิดขึ้นกับเขาหรือคนอื่นแล้วเขาเจอมาอันนี้ก็ดีไปนะคือสรุปว่าใครที่เขามาเตือนเราเกี่ยวกับคนที่เราเกี่ยวข้องรู้จักคบด้วยเนี่ยเราก็ระวังเอาไว้ดีที่สุดนะทุกคนยกเว้นที่เรารู้จักสนิทสนมไว้ใจแต่จะบอกว่าขนาดเรารู้จักสนิทสนมไว้ใจกันมา สิบยี่สิบ ปีก็มีเหตุการณ์พลิกผันกันได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอยู่ไปดีๆนะทุกคนเวลาคบใครหรือเวลาทำอะไรกับใครเนี่ยก็มีเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใจเอาไว้บ้างเผื่อป้องกันสิ่งที่จะไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างเราต้องมีเกราะไงต้องมีเกราะนะไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ